แล้วและที่นี่ก็คือสถานีรถไฟอรัญประเทศ
ไกด์ครับไกด์
ลูกมันเล็ก you know ของแข็ง ไปเนาะ
ใช่
เนี่ยแต่ตันชอบเขานะแบบ เรื่องของกินอ่ะ ของกินเขมรอ่ะ <laughs> อร่อยถ้ามาเช้าๆอ่ะ ของกินขายตรงเนี้ย เนี่ยข้างหน้าแบบข้างหน้าเพียบเลยอ่ะ
ท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำธุระที่อรัญเราก็เลย ลองหาที่เที่ยวดู เรามาเจอตรงเนี้ย ปราสาทเขาน้อย ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอรัญมาก อยู่ ตำบลไหนนะที่เราคลองน้ำใสเนาะ
ของน้ำใส
ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรยังไงมั่ง เห็นตามรีวิวเขามาก็จะมีปราสาท มีพระ มีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไป ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไปดูกัน เสียงธรรมชาติเลนิงเลไลร้อง ธรรมชาติมากๆ
หอบ
ถอดแมสได้ไม่มีใคร
ถึงแล้ว
โอเค เราขึ้นมาทางถูก
อยู่ตรงนี้เอง
มันไม่ได้แบบ ทางก็ไม่ได้ชันนะ มัน
เหนื่อย เนี่ยทุกคน
สวย
สวยงามสวยงาม
โอ้ยวิว สวย ที่นี่ประเทศไทย เหนื่อยเลยค่ะทุกคน หอบไปเลย พระธาตุเขาน้อย นี่เอง อยู่นี่เอง พระธาตุเขาน้อย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดินพอถึงมาแล้วก็หายเหนื่อยเลย ส่วนตรงนี้ก็คือตรงพระธาตุ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิว ชมวิวกัน นี่ค่ะจุดชมวิว ร่มรื่นและร่มเย็นดีค่ะทุกคน บรรยากาศรอบๆแบบเย็นสบายมากวันนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เงียบนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็คงไม่มีใครได้ขึ้นมาเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีใครเลย มีเราสองคน <laughs> แล้วก็
อืม เงียบดีเนาะ
ใช่ค่ะเงียบสงบร่มรื่น
เงียบสงบ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าดอกอันเนี้ย อะไรนะ ดอกตะแบก
ตะแบกป่ะ
<laughs> สีม่วงๆ
อืม สีชมพูสิ
สวยเลย ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคนก็ จะมีแค่ช่วงบนเขา มีแค่เป็นปราสาทเล็กๆที่ตั้งอยู่ ที่ยังสมบูรณ์แบบอยู่ก็จะมีอยู่แค่ตรงกลาง
ตรงกลาง
ส่วนตรงอื่นก็แต่ก็ยังมี ไอ้ที่เขาแบบ ลงมันก็อยู่ข้างล่างอยู่นะ เราขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเราก็เลยไม่มี ธูปเทียนขึ้นมาบูชา สงบดีมากเลย ขึ้นมาก็หายเหนื่อยนะทุกคน อากาศเย็นสบาย ไปเดี๋ยวมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะลงบันไดแล้วก็คือมีอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลองไป ตรงที่มีพระเนาะ อีกที่หนึ่งตรงนู้น ไปค่ะ ลงไปดูกัน เดี๋ยวตาลขอไหว้กราบลาแป๊บนึงไหว้ด้วยมือเปล่านี่แหละ เราไม่ได้นำธูปนำเทียนมาก็ เดี๋ยวไหว้ด้วยมือเปล่าแล้วกันเนาะ ไหว้สักการะเสร็จละ ไม่มีธูปเทียนก็ใช้มือตั้งจิต ไหว้เคารพ เราก็จะลงกันแล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใดทุกที่ทุกแห่งนะที่ตาลไป คือบางทีเราจะตั้งใจไปหรือไม่ตั้งใจไปก็แล้วแต่ ก็คือเราจะไม่เคยลบหลู่ ไม่เชื่อ แต่ก็ไม่เคยลบหลู่หรือสิ่งใด เคารพในสิ่งที่ สมัยก่อนธรรมชาติสร้างขึ้นหรือคนสมัยก่อนบรรพบุรุษเราสร้างขึ้นมา หรือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาต่างๆ ก็เป็นที่พึ่งของจิตใจของ ทางจิตใจทางธรรมทางอะไรหลายๆคน นี่ก็เป็นปราสาทเป็นสถานโบราณแห่งหนึ่ง แต่ถือว่าสวยเลยนะ แล้วก็ คือขึ้นมาไม่ได้ไกลมากค่ะทุกคน เนี่ยจากบันไดนู่นมองลงไปเห็นรถเลย
ห่างจากตัวอรัญประเทศ10
สักกี่เมตรคะ
กว่ากิโลครับ
ออกมาจากตัวอรัญเนาะ เพราะเมื่อกี้เรามองลงไปมันก็เห็นในตัวเมืองอรัญเลยอะ
ใช่ 10 กว่ากิโลเมตร ไม่ไกลครับ ทางสะดวก แต่ชันนิดนึงที่ขึ้นมาบนนี้แหละ นิดเดียว
เขาใช้หินสร้างเนาะ เนี่ย ทำบันไดขึ้นมา เห็นไหมทางเราโรยด้วยกลีบดอกไม้ <laughs> มาถึงแล้ว
เราขึ้นที่ ขวาแล้วเราจะขึ้นที่ซ้ายไหม
ขึ้นไหมคะไหวไหม ค่ะ ข้างล่างก็จะเจอ ศาลเจ้าพ่อเขาน้อยนะคะอยู่ตรงนี้อันดับแรกเลยก่อนขึ้นก็ยกมือไหว้ไปแล้วรอบนึง
ข้างบนก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ใช่ข้างบนก็เป็น พระพุทธรูปแต่ไม่รู้จะขึ้นกันไหวไหมเดี๋ยวดูก่อน แล้วก็จะเหมือนข้างบน น่าจะมีคนอยู่ไหมคะป๊าข้างบน น่าจะมีคนอยู่มั้งคะ
รถขึ้นได้ข้างบน
มีพระอยู่ค่ะข้างบน มีพระท่านอยู่เราไม่ไปรบกวนดีกว่าเนาะ เราอยู่แค่ตรงนี้ดีกว่า ข้างบนก็จะเป็นเหมือนเป็นกุฏินั่นไง มีพระท่านกวาดอยู่
อ๋อ
เราไม่รบกวนดีกว่า
มีเสร็จตามงานปะ
ตู้ทำบุญอยู่ข้างล่าง นี่
เดินมาดี
ไป จอดได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นตู้น่าจะหยอดได้
มีตู้อยู่ข้างล่างค่ะทุกคน ตู้มัน เขาน่าจะเอามาแอบไว้ก่อนมันไม่น่าจะใช่ตู้ทำบุญ
นั่นแหละ
เราไปหยอดข้างล่างดีกว่า
โอเค
เนาะ ไปหยอดตรงศาลดีกว่า สุดท้าย ข้างล่างก็มีทางลงไปชมวิวอีกนะ แต่เราไม่ไหวแล้ว <laughs> นู่นนะคะ มีทางลงไปอีก
มันน่าจะเป็นทางขึ้นมามากกว่า เพราะถนนนั้นอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอ
สำหรับคนที่ว่าไม่ได้เอารถขึ้นมาข้างบนน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ยเสียงรถอยู่ข้างล่าง
ว่าเสียงติดถนนเนาะ
น่าจะเป็นเดินจากข้างล่างขึ้นมาได้
โอเคไป หมดเวลาแล้ว
สำหรับ
ไงคะ
ตรงนี้เหนื่อยดี
เหนื่อยดีแต่ก็ไม่ได้เหนื่อยมากมายค่ะสดชื่นวันนี้ไม่มีแดดอากาศดีเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะเมื่อวานก็ตก
แต่สดชื่นนะ แนะนำอีกหนึ่งสถานที่สำหรับอรัญประเทศครับ ผมคนสระแก้วผมก็ยังไม่เคยมาเลย
<laughs> เพิ่งจะได้มาเนาะ สถานที่ใกล้ๆตั้งใจมา
ก็ ผ่านมาไม่ได้ผ่านมาแล้วครับ ก็ตั้งใจมา
ไม่ได้มีแค่โรงเกลือ <laughs> เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราได้นำมาฝากกัน
แล้วไม่ไกลมากจากตัวอรัญครับก็คือ
ใช่ ค่ะ มันขึ้นถ้าเกิดใครขึ้นไม่ไหวก็ขึ้นมาข้างบน มายกมือไหว้แล้วก็
มาไหว้มากราบสักการะสักครั้งนะครับเป็นสิริมงคลแห่งครอบครัวแห่งชีวิต
มานั่งพักผ่อนได้ หลีกหนีจากผู้คนแน่นอนเลยค่ะ
<laughs>
ซึ่งไม่มีใครเลย
ใช่ไม่มีคนเลย มีแต่พระท่านอยู่ข้างบนเราก็ไม่ได้ไปรบกวนท่านเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะไม่ได้กล้าขึ้นไป
เพราะท่านปฏิบัติธรรมอยู่
ใช่ ถ้าวันไหนมีโอกาสเดี๋ยวจะเตรียมของมาทำบุญเนาะมันจะได้เอา
เพราะเราไม่ได้มีของอะไรมาเลย
มาถวายไม่ได้มีอะไรเลย เราไม่ได้เตรียมอะไรเลย เราก็ไม่รู้
ก็ทำบุญกับตู้บริจาคกับ
ไปแล้ว
ข้างล่างเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวเราพา ไปอีกไม่รู้จะตรงไหนใน
เดี๋ยวหาก่อน <laughs>
ยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวมีตรงไหนอีกก็ ค่อยว่ากันเนาะไปว้าไปเลยว้าว ไกด์ครับ ไกด์ครับไกด์ <laughs>
พี่ให้ชิม
มันยังไม่หวานจัดเท่าไหร่
อุ้ยแต่มันแตกเปาะเลยอะเอ้ย
ต้องทยอยตัดเอา
กี่ปีแล้วพี่เนี่ยปลูกไว้กี่ปี
ต้นนี้เหรอคะ
ไม่หวาน
3-4 ปีแล้ว
3-4 ปี
ไม่หวานจัดหวานมาก <laughs> มันกรอบมาก
หวานมากเลย กระดาษบอกไม่หวานจัด
มันก็จะมีเป็นบางพวงที่มันยัง เขียวๆหน่อยๆมันยังอมเปรี้ยวนิดๆมันยังไอ้นี่อยู่ก็จะเลือก
มันหวานมากเลยอะ
ตัดเอา
มันกรอบอะมันกรอบมากอะ ปกติเราจะแช่น้ำเย็นใช่ไหมแล้วมันจะถึงจะกรอบไหนเนี่ยมันยังกรอบเลยอะ
ถ้าแช่ตู้เย็นอ่ะ
ยิ่งกรอบอะ
จะ แสบคอเลย
พี่บอกว่าแช่ตู้เย็นต้องแสบคอเลย <laughs> เล็งละ
สีอย่างเงี้ยค่ะจะหวาน
สีลายๆเนาะ
ค่ะ มันลายเหลืองเหลืองหน่อย
ใหญ่มองเข้ามาเหมือนเล็กๆ
ของพี่เขามีข้างหลังด้วยไงตอนแรกเราเห็นแต่ข้างหน้าไงเราก็
<laughs> เออ เห็นแต่ข้างหน้า
ไม่เจออะไร
เมื่อก่อนทำแต่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
ขยายไปข้างหน้า
ค่ะขยายไปข้างหน้า
กินได้เลยเพราะของพี่เขาออร์แกนิก
อืม
มุ้งกันแมลง รสชาติมันเหมือนไอ้นี่แหละเหมือน พวกไว้มะละกา
อืม
รสชาติมันนะความรู้สึกอะรสชาติ
กรอบเลยนะเสียงกรอบกรอบกรอบเลย
ขอบมากเลย <laughs> ต้องโดนแล้วล่ะ
จัดไป
<laughs> ต้องโดนแล้ว <laughs> มาถึงที่จะต้องโดน
มาถึงที่
<laughs> โห ขอกินแบบนี้ให้ดูนะ ลูกมันเล็กกินดู ของแข็ง
<laughs> เพียบเลย
นี่อะไร สีต้อง
พี่เขาเก็บไว้นะ
ขาดหวานหวาน แต่ไอ้ลูกเปรี้ยวๆมันก็อร่อยนะ
ก็จะอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เอออมเปรี้ยวอมหวาน ไออันมีแท็กนี่คือคนจองอยู่เลยพี่
ไม่ค่ะไอ้ที่ตัดได้แล้วค่ะก็
อ๋อคือห้อยไว้ก็คือถ้าเกิด
อ๋อ คือ
ค่ะถ้า
ลูกค้า
ตัดได้
จะตัดก็
อยากมาตัดเองก็เอาอันที่ติดแท็กไว้
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าจะเอาก็ ตัดสีชมพูได้เลย
อ๋อ
จะได้
เช็คไว้ให้เรียบร้อยเลยด้วย
ง่าย
เช็คไว้ใช่ไงมันก็จะมีสีมีระดับอะไรของมันอยู่แล้ว
<laughs>
ค่ะจะได้ง่ายนิดนึงว่า
ไง ร้านนู้นเหรอคะพี่สีม่วง
อันนั้นจะออกสีดำค่ะ
สีดำ
แบ็คโอปอ
แบ็คโอปอ แต่หนูว่าชอบองุ่นเขียวเพราะองุ่นเขียวมันรู้สึกว่าความเปลือกมันจะบางกว่าพวกแดงพวกดำนะ
นี่ถ้าสีดำดำจะอยู่ ค่ะ ไม่อันนั้นไม่บางอันนั้นไม่หนานะนู่นมันไม่หนานะอันนี้ก็ไม่หนา อันนี้ก็จะ
อ๋อที่ห่อไว้แดงใช่ไหมคะ
บาง ห่อไว้เพราะว่าพอดีลงเปิดข้างนึง
อ๋อ
แล้วก็ไม่มี มุ้งกลาง
อืม
นกค่ะนกทั้ง
นกมุงเนาะ
อืม
ผีเสื้อทั้งแมลงอะไร ก็ห่อไว้
บ๊ายบายธนกิจ องุ่นสวนองุ่นธนกิจบ๊ายบาย แนะนำนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ
พี่เจ้าของสวนน่ารักมากเลยค่ะ
ได้ น่ารักมากครับ
พี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายน่ารักมากเลยค่ะ
ทั้ง น่ารักทั้งสองท่านเลยครับ
ใช่
วันนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่มีเนาะก็มีแต่เราสองคนอีกเหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิม คือมาตามต่างจังหวัดอะจะดีอย่างหนึ่งคือที่ท่องเที่ยวเขาจะ
<laughs>
คนจะไม่เยอะเหมือนในเมืองอะ
อืม
นี่แกงใจดีอยู่นะเราไม่มีที่ไปแกก็บอกให้มานั่งตกปลารอ
เออ นั่งตกปลารอได้ก็แบบ
เออมีบ่อปลาลมเย็นๆใช่
แต่ลมเย็นจริงๆครับตรงบ่อปลา แต่เรา
เกรงใจเขาเราออกไปหาข้าวกินก่อน
ทานข้าวออกไปทานข้าวกัน โอเคเดี๋ยวว่าไปไหนก็ว่ากันอีกทีเนาะโอเคครับ วนไปวนมาก็ มาจบที่ตลาดโรงเกลือครับ เดี๋ยวพา วนชมตลาดโรงเกลือเนาะแต่อาจจะไม่ได้ลงแล้วครับ ลง ดูแล้วเงียบเหงามากเนาะ ไม่รู้เป็นเพราะเศรษฐกิจหรือโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวเราวนดูกัน ตอนนี้แม่บ้านลงไปดูหมวกหน่อยนึงแต่ผมไม่ได้ลงครับ รถจอดได้สบายสบายเลยครับผมถนนโล่งๆไปจัดหมวกให้ลูกมา
<laughs> นายน้อยอยากได้ค่ะ เวลาไปกางเต็นท์อย่างเงี้ย เวลาแบบแดดร้อนอ่ะ ของเรา
เนี่ยน้อยอยากได้แต่น้อยจะใส่แบบไม่รู้
ใช่ มันก็นี้งานดีนะงาน
โอเค
คืองานอ่ะ มันจะมีงานเกาหลีงานจีนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าต้องถามแม่ค้านะว่าเป็นงานอะไร ตอนนี้คือมันมีหลายสีแหละ อยากได้สีเขียวขี้ม้าเขาอยากได้แบบของป๊าป๊าแต่
มีหลายงานแต่ตัวนี้เป็นงานคาแมน
มันหมด หมด น่ารักดีค่ะชอบ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราวน วนดู
วนดูรอบๆค่ะให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ว่าตลาดโรงเกลือเป็นยังไงสภาพ
อ่ะ
คือตั้งแต่โควิดมาหลายๆคนก็บ่นเนาะเรื่องการค้าเรื่องการอะไรแล้วเดี๋ยวนี้การขนส่งมันง่ายด้วย คนที่เขามีเจ้าประจำมีโกดังประจำที่เขาเอาเขาก็จะส่งตรงถึงกันเลย ก็จะไม่มีใครมาคัดของมาเลือกของไปขายเหมือนสมัยก่อนละ
ไม่จอเจจอเจเหมือนแต่ก่อน
แต่ก็ยังมีอยู่นะมีอยู่แต่ถามว่า มันโล่งมันปิดไปหลายร้านเลยอ่ะมันก็เงียบ
โอเคเดี๋ยววนดูเนาะ
ไปพาไปวนดูค่ะ
แต่ละซอยโล่งๆโล่งๆ
โอ้มีตังค์อยากมาซื้อเสื้อผ้าให้ลูก
เมื่อสมัยก่อนนี่คนเดินนี่เต็มทุกซอย
ใช่ แน่นมากเลยอ่ะ แบบคือเรียกว่าเบียดเลยดีกว่า
ตอนนี้ค่อนข้างโล่ง แทบขับรถยนต์เข้าไปได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ในซอย
อ๋อมีบางซอยมีบางซอย
บางซอยมันก็จะแคบหน่อยถ้าเกิดแต่ก่อนเรามาเราจะต้องอันนี้เช่ารถเนาะ
ใช่
จอดรถมาไม่ไปโค้งตรงนู้นมั้งอะตรงนี้มันแฉะ เนี่ยเสื้อ ต้องมาคัด พวกเสื้อมือสองกางเกงมือสองอะไรต่างๆเนี่ยมาคัดไปขายกัน รองเท้าเนาะ
อี
แล้วก็ไปฝั่งนู้นกันไหม เราข้ามไปปอเปกันไหม
ไปฝั่งนู้นก็ ต้องไปเล่นบอลนะ
<laughs>
มากลับ
นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาก็เขียนไว้ว่าสยามคแม <laughs> เขมรกับคแมก็คืออันเดียวกันนะป๊าเนาะ
ใช่
เนี่ยแต่ตันชอบเขานะแบบ เรื่องของกินอ่ะของกินเขมรอ่ะ <laughs> อร่อยถ้ามาเช้าๆอ่ะของกินขายตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าแบบข้างหน้าเพียบเลยอ่ะ แล้วแบบของกินอร่อยอร่อยแปลกๆอ่ะวันนั้นตอนซื้อกล้วยทอดอ่ะ กล้วยทอดยักษ์อ่ะเท่าแขนนั่นอ่ะ <laughs> กินอันเดียวไม่หมด <laughs> แล้วแบบ มันเป็นกล้วยทอดแบบ เหมือนเขาใช้แป้ง ปลาท่องโกเราอ่ะเออแล้วก็คลุกกับงาแล้วก็ทอดอย่างนั้นอ่ะเอ้ยมันอร่อยนะ
ที่นี่ อรัญญประเทศ ไปชมสถานีรถไฟ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า
คุณจะกลับเที่ยวไหนครับ
อีเตอร์ มีคุณจะไปไหนไป นู่นไหม
<chuckles> กลับ
นี่ค่ะรอบนี้จะเป็นรถไฟโดยสาร
นู่นไงเดินมานู่นไงมีหัวจักรมีหัวจักร สรุปหัวจักรนี้เขาให้ถ่ายรูปหรือว่ามันวิ่งได้วะเนี่ย <chuckles>
เอามาตั้งไว้ก่อน
อืม
แล้วที่นี่ก็คือสถานีรถไฟอรัญญประเทศ
ใช่
มันมีวิ่งออกนอกประเทศไหม
ไม่น่ามีนะ
อ๋อ
หรือไม่แน่อันนี้ไม่มีข้อมูลครับ ท่านผู้รู้ก็ ช่วยบอกที <chuckles> คนสระแก้วยังไม่รู้เลยว่ามันมีไอ้รางนี้มันข้ามประเทศเปล่าไม่น่าจะข้ามนะ
เราก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาด้วยเราก็ไม่รู้
เออไม่ได้ศึกษาข้อมูลครับ
เพราะว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ถ้าช่วงที่ตาเรียนอ่ะอยู่แปดริ้วอ่ะเพื่อนจะมีมานั่งนะเพื่อนนั่งจากแปดริ้วอ่ะ ฉะเชิงเทราอ่ะแล้วก็มาที่อรัญอ่ะ
อืม
มาผ่านสระแก้วมาอรัญอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ก่อนอ่ะคนที่รู้จักกันอ่ะเวลาเขาบอกว่าเขาจะมาโรงเกลือเขานั่งรถไฟมา
อืม
เขามานั่งแบบเวลาแต่มันก็ไม่ไกลจากโรงเกลือเนาะอย่างสมมติเรามานั่งตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีตุ๊กๆมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้าตลาดโรงเกลือ
อืม
สำหรับคนไม่มีรถเนาะนั่งรถไฟมาเย็นๆ โบราณจริงๆอะเนาะเพราะว่ายังทำเป็นแบบเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยอะเพราะถ้าเกิดที่อื่นเขาก็จะเป็นปูนเป็นบูรณะใหม่อะไรเงี้ยนะ
ใช่ เออ ก็ส่วนใหญ่ อืม
แต่นี่ที่เขาก็ยังอนุรักษ์แบบความเป็นไม้ของรูปทรงอะเนาะ
โบราณโบราณ
ใช่ ไปค่ะแล้วนี้ก็คงจะเป็นที่สุดท้ายแล้วสถานีรถไฟอรัญประเทศเราวันนี้เราก็พาไปดูในส่วนคร่าวๆเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดเราไม่สามารถไปได้ทุกที่บางที่ที่เราดูแล้วเราอยากจะมาแต่บางที่ก็ปิดตัวลงไปนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลย ก็พาเที่ยวแบบนิดๆหน่อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อย่างกันนิดอย่างกันหน่อย
เผื่อเป็นแนวทางใครที่จะมาแล้วจะมาเห็นสภาพความเป็นจริงแต่อยากให้ชัวร์เลยแต่แนะนำว่าขับรถดูค่ะทุกคนไปดูนะสถานที่ตรงนู้นตรงนี้กินข้าวเป็นอะไรยังไงเพราะกาลเวลาแล้วก็ฤดูกาลที่เรามาแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันไปความร้อนความฝนนู่นนี่นั่นมันไม่เหมือนกันเนาะ บายวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ
เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละ <chuckles>
พอแล้วเพราะวันนี้มันไม่ไหวละร้อนละหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาครับ
ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับช่างเที่ยวคลิปนี้ค่ะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย